สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ แกะกล่อง unboxing เลย อันนี้เพิ่งไปรับมาจากไปรษณีย์สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นถ้วยชงมัทฉะเนาะถ้วยชงชา ก็เป็นของแบรนด์ MTCH นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันสำหรับเพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะ เพราะว่าตอนแรกอะก็ไม่ได้คิดจะซื้อหรอก แต่คือเรามองว่าเออถ้าเวลาเราเดินทางนึกออกไหมคะ เพราะว่าไอตัวที่เรามีอะมันเป็นโถ มันเป็นแก้วเนาะ มันเป็น มันแตกง่ายอะ เออ แล้วก็พกยาก เดี๋ยววันนี้เรามา unbox กันค่ะ จริงๆตัวนี้ร้านเติมของ ร้านบอกว่าเติมของทุกวันนะคะ ประมาณเก้าโมง บางทีก็ไม่ได้เก้าโมงเป๊ะนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกต อันนี้ก็คือกดได้ฟุกๆเหมือนกันนะ เพราะว่า รอมานานเหมือนกัน กว่าจะกดได้ นี่ นี่ ชึ้ง นี่ MTCH แล้วก็ Air นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมกันนะ ดู ดูกล่องก่อนเนาะ นี่แบบนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยบุบ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีการกระแทกมา แต่ก็ เอ่อ ร้านก็มีบรรจุภัณฑ์หีบห่อกล่องมาด้วยอีกชั้นหนึ่ง เราเปิดไปเลย หนึ่ง สอง สาม แทน แทนแทน เนี่ยค่ะ นี่ได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวดู ดูกันชัดๆเลย เห็นหลายคนบอกว่าพกพาง่าย สะดวกเวลาเดินทาง นี่ อันนี้ก้นก็แบนก็ตีตรง โอเคค่ะ ก็ไม่มีรอยแตกนะ มีรอยแตก เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในกล่อง ก็มี information มีข้อมูลนะคะ ว่าผลิตจาก Polycarbonate เนาะ นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูการตีเนาะ ว่าเขาจะตีโอเคกว่า แบบที่เป็นแก้วไหม โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ